<coughs> ฮ้องแง้วแง้วแง้ว อยากกินข้าวแห้ง แม่ผัดเอ็ดไม่ทันแล้ว <coughs> บีบีปลาทูเสื้อข้าวเพื่อเพิ่น แต่ว่ามันมีฮ้อนก็เลยเอาไปโลนโลนโลนแหน่จักหน่อย แล้วก็เอามาผสมกับมูสไก่ให้เพิ่นนั่นล่ะ ผู้เอ้ยก็นั่งเฝ้าอยู่พุ่น แล้วเป็นแมวที่หูไวอีหล่าเอ้ย มันบ่เหลือฮ้อง ลมพัดเพิ่นก็ละแนม เพิ่นก็ละเหลียวเบิ่ง <coughs> เดี๋ยวเอ้ยละพาเพิ่นไปทางนอก อันมื้อละสองเทื่อกับเอ้ยเพิ่น พาไป เพราะว่าเอ้ยละพาเราปั่นไปขี้ไปเยี่ยวน่ะนะ พาเราปั่นออกไปขี้ไปเยี่ยวมื้อละสองรอบ อันตะกี้เอ้ยมีพาเพิ่นไปนำ เอ้ยละพาเพิ่นไปนำเมื่อวานนี่นะ ให้เพิ่นไปคุ้นเคยกับเอ้ยเพิ่น พาเพิ่นไปเดินวัดพุ้นละ <coughs> เริ่มกินหลายแล้วล่ะ หลายนะ ได้ยินเสียงเพิ่นเลยก็เลยว่าเพิ่นจะต้องแบบแนมน่ะนะ ตะกี้เอ้ยมีเคยเพิ่นเอาออกจากห้องได้ส่งมาใหม่ๆนะ ออกจากเฮือนแล้วก็เข้าห้องน้ำเลย แล้วนั่นเพิ่นมีเห็นฟ้าเห็นสว่างเพิ่นเลย ก็เลยอันพาเพิ่นไปทางนอกให้เพิ่นเห็น เห็นแดดเห็นหญ้า มื้อแรกน่ะเอาเพิ่นไปลงเยียบหญ้าอยู่ <coughs> วานนี้ก็เลยพาเพิ่นออกไป เพิ่นก็ดิ้นกับเอ้ยเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นก็จ้องเหลียวอยู่ได้ละ พยายามให้คุ้นเคยให้เพิ่นใหญ่ซะก่อน จั่งละปล่อยให้อยู่นำเดียว พุ้นละ เดือนสองเดือนพุ้นละ <coughs> เริ่มกินหลายอยู่ <coughs> จัดห้องนอนไว้ให้เพิ่นละพู้ อาหารพร้อม น้ำพร้อม ตุ๊กตาได้แล้ว <laughs> เพิ่นเอิ้นเขาส่งมา อัน เขาส่งของเล่นมาให้เด็กๆ เอ้ย เป็นคนได้อันฟุตบอลหน่วยหนึ่ง แล้วก็ตุ๊กตา แล้วก็อันนี้น้ำเพิ่นอยู่นี่ นี่แหละ ปานลูก เอ็ดกับหมากับแมวก่อนจั่งเบิ่งยายเลอ ปันจ๋า เพิ่นกินหลายทรงนี่นะ ไคแน่ ก็ใหญ่ขึ้นอยู่เด้อละล่ะเอ้ย เขาพัฒนาการเร็วขนาดเลย อยู่กับแม่แค่อันอาทิตย์กว่าๆ มาวันที่ 6 เนาะ วันนี้วันที่ 15 <coughs> กินสะอาดนะ เขาจะเป็นอะไรที่แบบค่อยๆ ละเลียบละเลียไป เขาจะไม่กินสกปรกเหมือนหมา จ้ะ อร่อยไหม ถ้าอิ่ม ปกติถ้าอิ่มเพิ่นละยืดโตเพิ่น เพิ่นเหลียวเบิ่งเอยเพิ่น เหลียวเบิ่งเอยเพิ่น <coughs> อ่ะ รีบทานให้เสร็จเร็ว พี่ปั่นไม่ได้กินเหมือนหนูนะ พี่ปั่นกินแค่ตอนเย็นนะ หนูนะหิวตอนไหนได้กินตอนนั้นเลยจูตาล น่าตีจริงๆ ครบเอ้ยโอ้ยกัดเท้าอานะเล็บเท้าเล็บเพื่อนนะกำลังยาวเล็บฟันเพื่อนนะ แต่มองพี่ แนม มีสัญชาตญาณหูเขานี่เร็วนะเหมือนหมาเลยหมานี่จมูกกับหูก็เร็ว แต่นี่เขาจะกระตือรือร้นตลอดเวลาตอนนี้กระโดดขึ้นเตียงนอนได้แล้วนะคะ ไม่ได้เกาะราวขึ้นนะเดี๋ยวนี้นะกระโดดขึ้นค่ะ กระโดดชุบเลย กระโดดลงชุบเลย ร้ายกาจจริงๆ กินเก่งแล้วเดี๋ยวนี้ <coughs> รีบกิน จะได้เข้าห้องแม่จะได้ทำอย่างอื่นทำกับข้าวให้คุณยาย